สวัสดีค่ะ พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายทุกคนเนาะค่ะ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องยายผึ้งแบ่งปัน มื้อนี้ยายผึ้งจะพามาเปิดราคางัวเด้อค่ะ เป็นคลิปจากทางบ้านเด้อค่ะเพิ่นส่งมา พิกัดก็อยู่ บ้านเลขที่หนึ่งร้อยหกสิบสองหมู่หนึ่งบ้านบก ตำบลโนนเผิง อำเภอวารินชำราบเด้อค่ะ จังหวัดอุบล เพิ่นก็มีงัวตัวหนึ่งเด้อค่ะ มาเปิดราคา งัวตัวนี้เพิ่นซื้อ ซื้อแบบทางโทรศัพท์กันน่ะค่ะ ซื้อนำนายฮ้อย แล้วเขาส่งมาให้เพิ่นผิดโต เพิ่นก็บ่ได้ส่งกลับเด้อค่ะ เพิ่นก็รับไว้เลย แต่ว่าเพิ่นจะขายออกเนาะค่ะ ส่วนประวัติของงัวนี่เพิ่นบ่รู้เด้อค่ะ ว่างัวนี่อายุจักปี เคยผสมมาแล้วหรือยัง หรือว่าเคยมีลูกหรือยังเพิ่นบ่รู้ค่ะ ส่วนสูงเพิ่นก็บ่ได้วัดมาให้เด้อค่ะ แต่ว่าเพิ่นมักซื้องัวงามเด้อค่ะ ไปเลี้ยง ก็เบิ่งตามที่เห็นเลยนี่เด้อค่ะ สีแดงขนาดเลยค่ะ กกหางใหญ่ หางยาวจนสิจูดินเลยค่ะ เครื่องดำนำเด้อค่ะ ตัวนี้เพิ่นก็จะเปิดราคาอยู่ที่สี่หมื่นห้าพันเด้อค่ะ สี่หมื่นห้าพันบาท ต่อรองได้ค่ะเพิ่นว่า สนใจก็โทรไปหาเพิ่นเลยเด้อค่ะ อยากรู้อิหยังอีกจั่งไปสอนำเพิ่นเด้อค่ะ เพราะยายผึ้งรู้แค่นี้อีหลี ก็สนใจโทรไปหาเพิ่นเลยค่ะ พ่อสวัสดิ์ เบอร์โทรเพิ่นกะ ศูนย์แปดเจ็ด สองห้าหนึ่ง ศูนย์ศูนย์สามแปด เพิ่นอยู่บ้านบก ตำบลโนนเผิง อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบล สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะพี่น้อง